สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ AeAon Land สี่ ทู นะคะ วันนี้ก็ห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ เนื่องด้วยฝนฟ้าคะนองนะคะ บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ วันนี้เอกก็มาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะอำเภอเลาขวัญนะคะ แล้วก็ตำบลหนองสโหนนะคะ โอเค วันนี้เอกมาทำอะไรนะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดินสวยอีกหนึ่งแปลงนะคะ อีกหนึ่งแปลงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตามกฎระเบียบของ AeAon Land สี่ ทู นะคะ ต้องกดไลค์กดแชร์ให้น้องเอด้วยนะคะ เดี๋ยวสักครู่ ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องปิดเสียงก่อนเดี๋ยวตกใจ ใครเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอออนด้วยนะคะ วันนี้เอออนพามาชมที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงสวย จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวสักครู่ขออนุญาตแชร์แชร์ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ คนที่เข้ามานะคะเลิฟสักครู่นะคะ ทุกคนชมบรรยากาศด้านหลังอีกไปก่อนนะคะ ทุ่งนานะคะ อืมสักครู่สักครู่สักครู่แป๊บหนึ่งนะคะอย่าขออนุญาตอุ๊ยที่ดินทั่วประเทศสวัสดีนะคะ คนที่เข้ามาเอียงหรือเปล่า มีรถผ่านเนาะโอเค มีคนมา เดี๋ยวสักครู่ให้รถ ให้รถ ให้รถคุณลุงผ่านไปก่อนนะคะ ให้รถคุณลุงผ่านไปก่อน แน่นะคะเดี๋ยวแอบแอบคุยกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ตอนนี้เอกก็อยู่พื้นที่นะคะ นี่ก็นี่ค่ะ คุณลุงที่พามาเองนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นพื้นที่นะคะ อยู่ที่ตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ห้าไร่หนึ่งงานสามสิบหกตารางวานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทุกคนมีน้ำนะคะ นี่มีน้ำมีไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถมาสร้างที่พักอาศัยนะคะ หรือว่าใครที่ชอบแนวธรรมชาติอยากมาสร้างปลูกปลูกไร่ทำไร่นะคะทำไร่ทำสวนสร้างบ้านนะคะ ก็สามารถมาอยู่ได้เลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติมากนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นข้าวนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นไร่อ้อย แต่ตรงนี้นะคะปรับอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นที่โล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ยาวไปสุดนู่นเลยนะคะ บนเนื้อที่ห้าไร่หนึ่งงานสามสิบหกตารางวา นี่มีแนวอะไรเรียบร้อยนะคะ ถนนด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะ นะคะ แน่ เป็นถนนสาธารณะซึ่งนะคะในอนาคตนี้มีการพูดคุยแล้วว่า ต่อไปเนี่ยอาจจะมีการเทคอนกรีตหรือลาดยางนะคะ นี่ตรงนี้ก็เหมือนว่าเป็นที่จัดสรรมีไฟมีน้ำเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็คือมีฝังท่อ น้ำเดินน้ำอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้บนพื้นที่นี่เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่นะคะ มีเพื่อนบ้าน อ่ามีมีชุมชนมีหมู่บ้านอยู่นะคะ ทางเข้ามาก็ห่างจากถนนลาดยางไม่ถึงกิโลนะคะ เข้ามาเนี่ยค่ะมีประปา มีไฟฟ้า พร้อมนะคะ พร้อมราคาถูกมากทุกคน ราคาถูกมากจริงๆ นะคะ ตารางวาละหกร้อยกว่าบาท ทุกคนถูกมากนะคะ ใครที่มองหาที่ทำเลนะคะทำไร่ทำสวนหรือว่าสร้างบ้านหลังเล็กๆหรือใครมีทุนนะคะ จะมาทำจัดสรรตรงนี้นะคะ ข้างๆนี้เขาก็จะมีแบ่งจัดสรรอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้แต่ด้วยสถานการณ์เขาก็ลงเสาไว้ยังไม่ได้มาลงตัวบ้านนะคะ นี่ ถูกมาก บอกเลยว่าถูกมากจริงๆ นะคะ แล้วก็เข้ามาไม่ยากนะคะ เอนะคะ มาจากนครปฐมกำแพงแสนนครปฐมเดินทางมาไม่ไกลนะคะ นี่เป็นคุณลุงคุณป้านะคะ ก็อยากจะขายตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีที่หลายแปลงนะคะ นี่สวยงามนะคะ เป็นที่ยาวนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะกว้างอยู่ที่น่าจะประมาณหกเมตร ด้านหลังเป็นคลองใหญ่ เป็นคลองใหญ่ซึ่งเอ๋ไม่สามารถจะเดินไปได้เพราะไกลมากนะคะ หน้ากว้างพื้นที่นะคะอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกเมตร หน้ากว้างนะคะ แล้วก็ยาว ยาวลึกเข้าไปนะคะ ไม่แน่ใจว่าโอ้โหน่าจะยาวอยู่เหมือนกันนะคะ นี่บนพื้นที่ นะคะ นี่นะคะ ก็ฟรีค่าโอนนะคะ ลูกค้าทุกคนที่สนใจนะคะ สามารถทักเอมาได้เลยนะคะ ทักหรือว่าให้เอพามาชมที่ได้นะคะ ฟรีค่าโอนนะคะ กับราคานี้ถูกมากๆเลย แล้วก็ทำเลดีนะคะ บรรยากาศดีด้วยใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเอมาได้เลยนะคะ เอทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ที่หน้าเพจนี้แล้วนะคะ วันนี้ขออนุญาตมาพาชมที่ดินสวยๆนะคะ ทำเลดีๆ นี่ค่ะ เหมาะมากนะคะเหมาะหูหน้าทำจัดสรรมากบอกเลยอ่ะโอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ราคาแบบโคตรถูกนะคะ ราคาโคตรถูกมากนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักเอติดต่อเอมาได้เลย สวัสดีค่ะท่านแม่นะคะ วันนี้ก็พามาดูที่ดินนะคะ ที่กาญจนบุรีนะคะ ที่สวยราคาแบบ ราคาเบามากนะคะ ราคาเบามากอยากให้แบบใครนะคะ ที่มีทุนหรือว่าอยากทำจัดสรรนะคะ มาแบ่งตรงนี้สวยมากจริง ๆนะคะ แล้วก็ติดถนนสาธารณะนะคะ แล้วก็ห่างจากถนนลาดยางไม่ไกลไม่ไกลเลย แล้วก็มีเดินน้ำเดินไฟอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โคตรคุ้มเลยนะคะ โอเค ใครสนใจติดต่อเอได้นะคะเอฝากเบอร์ไว้ที่หน้าเพจแล้วนะคะ ยังไงวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ สวยสวยโอเค ไปละ บ๊ายบาย
ซ้อมมีเนี่ย